ยินดีต้อนรับสู่ ROV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มีคนง่วง
เคเราจะใคร
ปาบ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 
เห็นรู้ได้ไงว่าเราหาว
โอ้โหเสียงดังขนาดนั้นเค
แล้วจำเสียงได้ด้วยเหรอใครหาวเนี่ย
เค
มีอยู่คนเดียว
FC พี่เคเลย มวยอะไรมวยเนี่ย
แม่งมาเสี่ยงโชคเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยมวยไทยมาว่ะ
เฮ้ยแดงแล้วอ่ะแดงแดงเราแดงเรา
ดูให้แล้ว
ออฟเลนมันเข้าเลนแล้วอ่ะ น่าจะยังอยู่ แพทอยู่เลี้ยงเคเลยก็ได้นะ
ได้
โอ้โหมันตีหนักเว้ยเฮ้ย
ไอหัวแดงมันตีดัก โอ้ยนี่เคอย่าไปวิ่งงั้นดิ มันรู้หมด โอ้ยยังอุตส่าห์วิ่งมาแล้วธนูอีกอีเวน
ป่ามันน่าจะออกมาแล้วนะ
ซานิสอยู่บนนะเห็นแวบๆแล้ว
save ไปก่อนเดี๋ยวไปเคลียร์เลน อยู่ไงเราเอามันไม่ได้
ซับ
มวยไปเติมนะครับ save ไปเลยข้างบนอ่ะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวจะได้ ulti แล้ว
ไปเอามังกรไหมโจ้
ไปดิ
ข้ามฝั่งข้ามฝั่ง
โอ้ย หัวนี่ก็มองเก่ง ไปเลยเอาเลยมันใช้ skill กับเขาหมดแล้ว เออ
ยิงอยู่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 
โอ้โหป่าเรามาก็ช้า
โจ้เพื่อนเขาอะ
ไอ้เหี้ยกูวิ่งมาจากล่างเพื่อน
เกือบตาย
เฮ้ยมายืนด้านนี้มายืน
ต้องซื้อรองเท้าสองคู่อะโจ้จริงๆมันจะเดินเร็วขึ้นเหรอ
เอ้ยมวยไทยโอ้โหเกือบแตกไปดิ ถอยก่อน
เฮ้ยระวังแต้ม
เฮ้ยไอหัวแดงมาที่เรา
จริงจริงจริงแต้มต้องเล่นหัวเขียวจะได้แข่งกัน
หัวเขียวนี่มันตัวไหนวะนาตาย่าเหรอ
แมงวัน
โอ้โหเพียบเลยเว้ยเฮ้ย
เอา ล่างไม่ไหวแล้วไปช่วยล่างก่อน
โจ้โดนอยู่น่ะแรดดักอยู่น่ะระวัง
และดักระวัง
ไหวอยู่แล้วแหละ
เอามา dark มา dark
มันเอา dark เราบอกมันแก๊งล่างนะมันเอา dark เสร็จไม่ล่างกับกลางนี่แหละกลางแล้วมาแล้ว
อุ้ย
ข้างบนข้างบนแรดขึ้นข้างบนแรดขึ้นไป
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
แรดขึ้นไปนะครับระวัง
แรดขึ้นมา เคถึงป้อมก่อนเพื่อนอะ
อืม ปิดเลยเปล่าข้างบนปิดเลยโจ้เอาแรดเอาแรด
มาดิ
โอ้โห
แม่ง
มันอันติหนีไง
โจเคลียร์คลิปกลางก่อนชุดหนึ่งก็ได้นะ เดี๋ยวเรา จะเคลียร์เกมติดสารตินะ
มันรู้อ่ะ มันเกินไป
ปับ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 ตอดหน่อย
เออ
มีคนเข้าหลัง
ตานิดมาตานิดมา
เอาเชี่ย
เรียบเลยนะโจ้ไปเร็ว
ไม่รอดแล้วแพ้ปล่อยจอยได้เลยอะ
เยี่ยม เข้าป้อมเลย
ปล่อยจอยได้เลยครับ
อุ้ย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  โอ้โหย
ไม่น่าเลยว่ะมันเยอะไป
อันติไม่มีด้วยเราช่วยอะไร
ไม่ไอ้สลิม
มากไม่ได้
สลิมเมื่อกี้ถ้าโจ้เข้าทันอ่ะมันตายไอ้นี่มันสิงมันฮิวมันสิงอ่ะ
มันมีตัวอาญาตีไม่ค่อยเข้าอ่ะ
อืม ก็คือต้องรีบเอาให้มันตายในชุดเดียวอ่ะ
มันอยู่ซ้ายนี่
บน
อุ้ยแรดมา
ระวังนะจ๊ะ
โจ้เปล่าโจ้
เอาดิ
โจ้ต้องเล็งแล้วอย่าเล็งหัวแดงมันอึด
โอ้โหยอีหอมนี่
เฮ้ยข้างบน
โจ้ลองแล้ว
ทิ้ง damage ไว้เลยเครอดรอด
ไอ้นั่นจะตายโจ้ไปเลย
โดนไถ
ไหนเป็นแค่แรดไอ้เหี้ยห้าวเหลือเกิน
<laughs> ใจเย็นเพื่อน
มันหลบได้ทุกเม็ดเลยเหรอ
<laughs>
เอามังกรไหม
เอาเดียวดิ
ได้ครับเปิดให้แล้ว
อ้าว
ระวังนะมีแรดมาหนึ่งตัว
แพท
ได้แล้วเคลียร์เรียนกันก่อนเลย
เอาเวนอีเลส
เออแพ้ โดนแรดลากไปกินแล้ว
เออ กินหมดละอิ่มเลย
เฮ้ยจะเหรอ
มันเอา dark อยู่ตัวนึงมาเอาไอ้หัวแดงมาเร็ว
มา
หัวแดงขึ้นหลอดแล้ว โจ้ช้าไปว่ะ
โจ้หอบมาไม่ทันไปเอาหัวโมงไอ้ลูกธนูไอ้นี่ตลอดเลย
สลิมใช่ไหม
เออ
ตัวระวังซานิดดักตรงนี้นะ มันเห็นเลย
ตานี่ทำไมเพนไม่โหดเหมือนตาที่แล้วเลยเนี่ย
มันมีอาญาต้องมีของไอเทมอีกสักชิ้นก่อนอะ
ให้สองชิ้นเลย
โอ้ข้างล่างข้างล่าง รอด
เนี่ยเอา
เอาเลยเอาเลย
ไหมกี้
หัวมัน
ข้างบนอ่ะเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เออฆ่ามันแต่คิดเราไม่มี ไอ้ยา
ตาย มันจะหนีไปไหนล่ะ
เออ เออ เก็บเล็กผสมน้อย
ค้อนบามัน
เปิดมังกรรอนะครับ เฮ้ยเอาแรดก่อนช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อน
เวน
นั่งเรานึกว่าพวกนายมาทันนั่นน่ะ
เมื่อกี้เปิดมังกรค้างไว้อยู่ไงโทษที
ป้อมหนึ่ง
ระวังระวังแดงมาหัวแดงมา
อ๋อ
ง้างดาบมาเลยลูกอ้าว
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
กี้สมดเลยแตม
บนบนบน
ซานิดระวังระหว่างทางนะเค
ซานิดดักอยู่นะซานิดซานิดซานิดป่าบนอ่ะ
โอ้โห
โหตายแน่เลย
ได้อยู่ได้อยู่ ฆ่ากระรอกด้วย
โอ้โดนซานิด
เอาเดินติดคือเดินติดคือมันเดินติดคือ
ซานิดซานิดอยู่เนี่ยอยู่ข้างล่างปลานี่ปลา
นี่นี่
เออ
นั่นไงแถวนั้นแหละ
นี่นี่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
กันก้มล่างก่อนอะสลิมยิงแตก
แถวนี้อ่ะเออนั่นน่ะซานิด
โอ้ยสลิมข้างล่างแล้ว
ข้างล่าง
มาแล้วมาแล้วมา
โอ้โห มันไม่มีมานาเมื่อกี้ไม่น่าเลยอ่ะกู
ไม่เป็นไรเพื่อนเอาใหม่เอา
อ้าว
ไม่งั้นก็ได้อยู่แล้วถ้า
ใหม่
กดทีอ่ะ
นั่นน่ะ
เคลียร์เล่นกันใหม่เคลียร์เล่นกันใหม่ พี่แพทเรา
เฮ้ยระวังเราส
ซานิดเข้าซา
ข้างหลังมีคนอ้อมมาแพ
นิทไป
นิดเข้า
ท
<laughs> ก็อยากเอาป้อมอ่ะ
อย่าตีป้อมเลย
ป้อมเหลืออีกนิดเดียวอ่ะ
ไม่จิ๊ดอะเยอะอันนั้นอะ
สนิทอ้อมหน้าตั้งมาเลยแพทสับมาเลย
ระวังตรงกลางถอยตรงกลางถอยตรงกลางสาม
เฮ้ย
เออ เดี๋ยวเกมมันจะไม่หนุกไง
อืม
มาตื่นเต้นหน่อยอ่ะ
เออ
โจโดนซานิดไล่แล้ว
เอาชิปหาย
โอ้โหเค
โอ้โห โดนทุกดอกเลย
โดน
เรียบร้อย
ปัดอะ
โอ้ยวิ่งไปไม่ช่วยไม่ทันว่ะเพิ่งเกิดโจ้โอ้โหทำไมมันโหดจังอ่ะ
ตอนนี้มันแรงนะ
ตอนนี้แรง
มันไม่มีป้อมให้ไงมัน
เคลียร์ creep แค่เคลียร์ creep ไปก่อนนี่
วิ่งไล่ตายเลย
แรดอยู่กับหัวแดง ตรงกลาง
เรียบร้อย
เฮียโดนอ้อมแล้ว
เอ้ยระวังระวัง
เนี่ยเครวยอยู่
โอ้ย แล้วอยู่แถวนั้นอ่ะ
ไปไปอ้อมแรดเลย แล้วมันโดนเคยิงสองทีก็ตายแล้วจริงๆอ่ะ
ถ้าเจได้ยิงอะนะ
เออแต่มันไม่ยอมยืนให้เคยิงไงเคลองพิมพ์ขอมันดูวะบอกวันนี้วันเกิดเราวะ
อืม เออบอก วันเกิดเคขอยิงหน่อยดิ
ยืนให้เรายิงหน่อยได้ไหมวะ
โจเอาป้อมล่างไป
โอ้โหไอ้สลิม
โจเอาล่างไปเลยมันไม่อยู่
ได้อยู่แล้วรถ มันมีรถได้อยู่แล้ว โอ้ซานิดมาว่ะ
ได้อยู่
โจ้มันเติมเงินโจ้มันเติมเงินซื้อรถ
อ๋ออ๋อไอ้นี่ ลอยฟ้าละไอ้หัวแดง
โอ้ยล่างเพียบเลยว่ะ
ไอ้หัวแดงอยู่กับนั้นน่ะ
อือหือ อือหือ อือหือ
ซานิดซานิดข้างล่าง
กูดาวเร็วแล้วแป๊บเดียว
ใครจะกล้าเปิดแมปวะ
ไม่
เปิดให้เปิดให้
สานิดดักนี่คือแป๊บเดียวหายอ่ะ
มันอยู่เอลซ้ายนะ
เราใช้เพียบ
เฮ้ยมันจะตายหมดแล้วนั่นน่ะ
โอ้โหเฮีย
ไม่ไหวว่ะ
จริงเลยเค ตายหมด
มันเกือบตายหมดเลยอะเรา
เกือบ
เออ
เข้าไปทีเดียว
ตาย เออ
เคเข้าไฟไม่ทันอ่ะ
ไม่เป็นไรเคไปก่อน
ซานิดวิ่งแล้ววิ่งวิ่งเข้าวิ่งออกอ่ะ
เคเคลียร์กลางด้วยเพื่อน เมื่อกี้ถ้าเคเข้าไฟนะแป๊บเดียวนี่ยิง
เข้าเมื่อกี้ก็เข้านะ
เดี๋ยว
<laughs>
ยิงอันตีให้อยู่
แสดงว่าเรายังเติมไม่พอโจ้
เออ ไป
นั่นมันอยู่ป่า แรดดัก
เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้
โดนยิงทีก็เดี๋ยวออกทอยดีกว่า
เรียบร้อยหนึ่งศพ สองศพ
ได้หมด
มันไม่เกินมัน
เนี่ยเคเข้าไฟท์ที
ได้หมด
ไม่เกินไหม
เดียว
เคลียร์
ล่าง
เดี๋ยวไปดิ
ร่าง
คน
ฟล่างก่อน
คนนะ
ถ้าเคไม่อยู่เราเข้า
เนี่ยเคเข้าไฟท์ที
เหลือมวย
ไม่ได้
เดียวหาย
อาญาแล้วนี่ แพทระวัง
กูกลัวเขาไปตลอดเอาดาร์กก่อนไหม
damage ดาม
โอ้โหแต้ม
โอ้โห ทีละครึ่งหลอดอ่ะ
มันแรงอ่ะ
เอา dark ดีกว่าเอา dark ดีกว่าไหม ยังไงก็ไม่ได้อ่ะ
เอาป้อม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 ไม่เอา dark
คีบไม่เข้าที
ไม่เราจะตายเนี่ยไม่ใช่ไร
มา
ไม่เคมาจิ้มยิง
เอาดาร์กก็ได้มา
เอา dark ดีกว่าช้ามันช้าไม่ทันแล้ว
เอาแล้ว กูว่าไม่ได้ทั้งหมดอ่ะกลับมาเหอะ
ดูเลือดเราซะก่อน ได้แล้วถอยก่อนนะ
ชิงโอ้โหถ้ามวยมาต่อยได้ก็คือรอเลยนะ
ร้องไห้เลยอะกู
ไอ้ พวกกูสามคนตีตั้งนาน
ถอยก่อนนะแตม ถอยก่อนนะมันไปหมดนะ
ตัวที่ชิงได้อยู่วิ่งเร็วอยู่ กลับมาแล้วเพื่อน
ยิงรอนะรีบวิ่งหาโจ้เนี่ย
วิ่งไปหาโจ้ ล่างคนนะ
โหที่ตายอะแบบนั้นอ่ะ
ไหนโจ้มายังเนี่ย
แร
โจ้เรารับนานแล้วเนี่ย
ดแรดจะตายแล้วนะ
เออไอ้สันนิดโอมหลัง
ตอนนี้อ้อมแหลงอ้อมหลังเข้ามาระวัง
ข้าไข่กันโลกนี่ก่อน
แตมระวังแตมระวังมันดัก
ตอนนี้ข้างหลังนะ
สานิดสานิดสานิด
เนี่ยรับอยู่นี่มาดิ
เคจะพร้อมตีป้อมยังเดี๋ยวแทงให้
ไปเลยไปเลยเอ้ยระวัง
จบแล้ว ตายสี่ดาร์กเราเลือดเหลืออย่างเยอะ
เออ เออ สีสีสี เออ
เร็วพิมพ์ด่ามันก่อนเลยไก่วะ
เออ จะดีเหรอ เออ
เอ้ยเอ็น
จบ หลับฝันดีแล้ว
โจ้บินไม่ทันเลยอะ
เออ
นี่พอแล้วใช่ไหม
พอแล้วพอแล้ว thank you มาก
โอเคเราไปกับเรวันต่อ
โชคดีครับทุกคน
บ๊ายบาย
รอบหน้าเราไม่เล่นเพจแล้วนะไม่อยากชนะ
โอเค
เอ อ เกมมันน่าเบื่อนะ
เออ บ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ